อ่านยองทุกทุกคนทุกท่านครับ พบกับผมในต้น ที แอล พี ครับ แล้วต้น ที แอล พี คนนี้ก็ได้เป็นหวัดจนได้ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหา ไอ้แต้มเพื่อไปสะสมไปแลกเอาของนะครับ จากอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเอง ก็อีกไม่นานอีเวนต์ฮาโลวีนนี้มันก็จะปิดตัวลงแล้ว ก็วิธีหาแรกเลยก็คือฆ่าพวกซอมบี้ในป่า มันจะมีป่าไหนมันก็มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์หรือว่าป่าไหนก็มีให้หมด ส่วนหลุมศพเองนั้นก็ใช้พลั่วในการขุดนะครับ ใช้พลั่ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วการขุดนั้นมันจะถ้ามันมีเสียงเหมือนกำลังเปิดกล่องเหล็ก ก็แสดงว่าคุณจะได้ของ คุณต้องเปิดเสียงไว้ด้วยเพื่อรับฟังเสียงของมัน มันจะมีเสียงแก๊ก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 พวกนั้น แล้วถ้าเป็นหลุมศพอีกหลุมหนึ่งมันจะเป็นกับดักนะครับ มันจะมีเสียงเหมือนกระเป๋า เหมือน ซูบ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 อะไรพวกนั้นแหละ ก็จะมีเสียงมีแก๊สออกมานั่นเองนะครับ บางคนถึงตายก็ได้นะ ต้องระวังกันหน่อย ส่วนไอ้นี่นะครับ ก็สามารถเอาลูกตามาแลกได้สอง เอ้ย สี่ ส่วนฟันก็สอง ส่วนสมองก็ได้สิบนะครับ คุณสามารถแลกปลอกคอ หมวก แล้วก็แปรงสีรถ อีเวนต์นี้จะได้แค่แปรงสีรถไปนะครับ หลังจากจบอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ส่วนผมไม่แนะนำให้ไปไอ้นี่นะครับ เพราะว่าฆ่าซอมบี้แล้วมันจะไม่ได้แต้มเลย เพราะว่าซอมบี้มันจะหายไปทันที ผมจะแนะนำให้ไปบังเกอร์นะครับ ได้ สองร้อยห้าสิบ หา สามร้อยห้าสิบ แต้ม เพื่อนต่างประเทศผมได้บอกผมมานะครับ ก็อันนี้ผมแนะนำเลย อีกไม่นานมันจะปิดแล้ว ก็ต้องรีบๆหาแต้มเลย ก็นะ อีกไม่นาน ส่วนนี้ก็ตามรูปผมบอกไว้เลยนะครับ ได้ สิบ หา หกสิบ แต้ม ส่วนป่าเหลืองสี่หลุมศพก็ได้ สี่สิบ หา หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ป่า ป่าแดงก็ได้ หกสิบ หา สองร้อย แต้ม มี สอง หา สี่หลุมศพนะครับ มีทุกครั้งเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอนะครับ ผมไปป่าเขียวก็ไม่เจอเลย ส่วน แนะนำนะครับ ให้คุณเอาพลั่วไป สอง หา สี่ อัน แล้วก็ฟาร์มป่าเหลือง แล้วก็วนไปป่าเขียว แล้วก็วนไปป่าเหลือง ฆ่าซอมบี้นิดหน่อย แต่เน้นไปขุดหลุมศพนะครับ อันนี้ผมได้ลองแล้ววันนี้ สำหรับวันนี้ก็ หมดแค่นี้แล้วนะครับ การสอนวิธีหาที่เร็วที่สุดแล้ว สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อันยอง